สวัสดีกับสุภาพบุรุษหน้าตาดี และก็สุภาพสตรีหน้าตาสวย สวัสดีกับประชาชนที่เคยเฮงซวยมาพบกับดีเจหัวควยบังสังกะสี กับวันนี้วันอาทิตย์ด้วย เป็นวันหยุดสบายๆของใครหลายคนแต่หลายคนก็ยังทำงานตากตำหมอยเลยสัตว์ <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้บ้าแล้วกูเนี่ย <laughs> พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับดีเจไข่ดำดำขนาดไหนถามใจเธอดู <laughs> เขาบอกว่าเป็นดีเจหัวควยเอาเข็มมาจ่อหัวเยี่ยวได้เลยทีเดียวเชียว โอ้ย โอ้ย หลายคนถามไปโดนตัวไหนมาโดนตัวเดียวก็มึงเลยสัส เยอะ เยอะกูเนี่ยเยอะ ช่วงนี้ช็อตไม่มีตังค์ตัดผม คนผ่านไปผ่านมานึกว่ากูบ้า เยอะเยอะเยอะช่วงนี้แย่ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับผลงานเพลง โอ้ยเราสักทีดิเฮียแต่แดดอยู่นานแล้วเนี่ยไอ้สัส โอ้ยไอ้สัส โอ้ยยังไอ้สัตว์ยัง อีก เดี๋ยวมาตีมือเลยโอ้นานไปแล้วไอ้เหี้ย ใกล้ได้สัตว์ใกล้แล้ว เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงดูมันบ้าหรือมึงบ้าหรือเปล่า